สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าไหมคะ
ได้ยินชัดไหมจ๊ะ สวัสดีจ้าลูกค้าจ๋า
โอเค ต่อเลยลูกค้ารหัส เอ็ม ศูนย์ หก ป้าย The Best ค่ะ กางเกงทรงหลวมนะคะ ลูกค้ากางเกงทรงหลวม อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นแนวประมาณไหนนะคะ ใครรอ ซี เอฟ กระสอบรีวิวส่งฟรีเดี๋ยวมาดูในไลฟ์นี้เลย ใครอยากเหมาอยากตัดล็อตนะคะ ได้เลยลูกค้าล็อตนี้มีเข้ามา ยี่สิบ กระสอบเท่านั้นค่ะสำหรับงานรุ่นนี้ คิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบแหละ เพราะว่างานค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็เป็นงานสไตล์ทรงคล้าย ๆ แบบว่า ฮิตตอนนี้เลยกำลังฮิตตอนนี้เลยนะคะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ตัวนี้ราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเตรียมปักหมุดให้เลยลูกค้าอู้คนดูไวมาก ยี่สิบเจ็ด ท่านสวัสดีค่ะ
ใช่ ลูกค้าพุ่งเยอะมาก
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มรีวิวกันเลยกับตัวนี้รหัส
อืม
เอ็ม ศูนย์ หก กางเกงทรงหลวมค่ะ ขออนุญาตเริ่มเลยลูกค้า มาตัวนี้ลูกค้านะคะ เป็นงานกางเกงสไตล์แบบว่าขาบาน feel คล้ายๆ กางเกงคูลอตลูกค้านะ เป็น feel คล้ายๆ กางเกงคูลอตค่ะ เอวยังยืดนะคะ เอวยังยืด เป็นเหมือนกางเกงลำลองเลยลูกค้า สวยใส่สบายลูกค้า เป็นงานคละเนื้อผ้ามานะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีทั้งตั้งแต่งานผ้าคอตตอน ผ้าโพลีชีฟอง งานผ้าฝ้าย งานลินิน งานผ้ายืดนะคะ งานแบบว่า เขาเนี่ยเขาเรียกว่าผ้าอะไรลูกค้าเนี่ย ผ้าแบบเนี้ยเนี่ย
อืมใช่
ผ้าแบบว่ายืดได้ตามตัวเนี่ยลูกค้าเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ ก็มีติดบนไฟลูกค้า รุ่นนี้นะคะ เตรียมเลยกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะคะ ใครที่ชอบใครที่แบบเห็นงานแล้วชอบนะ จัดเลย มันมันมันเป็นงานแฟชั่นมากๆเลยนะนี่ มันเป็นงานแฟชั่นเลยลูกค้านะ เป็นงานขาบานนะคะ เป็นงานขาบาน ชื่อเขาอาจจะแบบว่าดูแบบ เออทำไมเป็นทรงหลวมอะไรยังไง นี่นี่ลูกค้าดูเลย ขาบาน feel คล้ายๆ คูลอตเลยนะคะ รุ่นนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ รุ่นนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้ากระสอบรีวิวส่งฟรีนะ ใครจะเอารีวิว ซี เอฟ ได้เลยลูกค้า รุ่นนี้มีเข้ามา ยี่สิบ กระสอบค่ะ มีเข้ามา ยี่สิบ กระสอบนะคะล็อตนี้ ไปคัดแนวแฟชั่นได้เลยนะคะ แฟชั่นแบบว่าวัยรุ่นวัยทำงานแม่บ้านนะคะ มีหมดเลยค่ะในนี้นะคะ ทรงสวยแล้วก็เป็นงานเอวยังยืดด้วยลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ต้องห่วงไม่ต้อง worry เรื่องไซส์เลยค่ะนะคะ เป็นงาน free size อยู่แล้วนะคะนะ เป็นงาน free size อยู่แล้ว เอวยังยืดสะโพกฟรีลูกค้าสบาย สบายแล้วขายได้แน่นอนนะคะขายได้แน่นอนนี่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นก็มีนี่ลูกค้าเป็นขากระบอกนะคะเป็นขาบาน เดี๋ยวมาดูแบบกันเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูแบบกัน
เนี่ยลูกค้าน่ารักเห็นไหมที่แบบว่าใส่ทำงานเออค่ะ
มีข้างหน้า <laughs> เออนี่ใส่ทำงาน
นี่ลูกค้าที่ลูกค้าแบบใส่ทำงานเออสาวออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นแบบกลุ่มแม่บ้านลำลองก็ใส่ได้จะเป็นสาวออฟฟิศทำงานก็ใส่ได้ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ไซส์ใหญ่เนี่ยลูกค้า อย่างอันเนี้ยลูกค้าเอวสามสิบสอง สามสิบสี่เลยลูกค้า
อืม
แล้วแถมยังยืดได้อีกนะคะ
ใช่ลูกค้าเนี่ยดูสิ เขาเป็นแบบว่าเอวยางยืดเอวสม็อกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอวตะขอกระดุมแบบติดไปหมดเลยนะติดไปหมดเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
อืม อันนี้ผ้าอะไรเหมือนผ้าลินินไหม อันนี้เป็นผ้าลินินลูกค้าอะดูสีขาวผ้าลินินนะคะ
เนี่ยโอ้โหลูกค้า สีขาวก็แบบสวยมาก
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นงานงานชีฟองแต่ว่ามีซับในให้ลูกค้าไม่โป๊ไม่บางจ้ะ
อืม ใช่ลูก เนี่ยลูกค้าแบบว่าสีเขาสวยนะเนี่ยแล้วก็เป็นแบบเอวแบบยางยืดข้างหลังลูกค้าจ๋าดูสิใส่แบบว่าสาวสาวออฟฟิศอะเนาะสาวสาวออฟฟิศอะที่เขาแบบนิยมใส่กันลูกค้าจ๋ามาแบบ เอาตัวนี้ไปเลยลูกค้าเนี่ย งานเขาสวยมีทั้งแบบสี่เรียบสีพื้น
นี เห็นไหมลูกค้าเห็นทรงไหมคะให้ดูทรงกันเลยนะคะว่า
อืม
ทรงออกประมาณไหน
อุ้ยสวยมากเนี่ยลูกค้าจ๋าดูสิอัดพีซอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะลูกค้าจะเป็นแบบค้ารวมเนื้อ่ผ้าเลยเนาะ
ใช
เป็นแบบค้ารวมเนื้อผ้าเนี่ยผ้าคอตตอนก็ม
นี่ค่ะ อันนี้ป้ายห้อยเลยนะคะ
ี อืม
ป้ายห้อยเลยนะคะมีงานป้ายห้อยด้วยนะคะกลับด้าน <laughs> เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆรุ่นนี้ก็ประมาณสามร้อยตัวนะคะลูกค้าประมาณสามร้อยตัวเนาะแล้วแต่ว่าเขาจะอัดผ้าอะไรมาให้แต่ว่าดูๆแล้วนะจะเป็นผ้าแบบว่างานรวมผ้ามาเลยลูกค้าแต่ว่าไม่มียีนนะเพราะว่ายีนเขาจะไปอยู่อีกกระสอบหนึ่งยีนเขาจะมีเป็นรุ่นกางเกงยีนทรงหลวมเลยค่ะนะคะยีนเขาจะมีเป็นรุ่นกางเกงยีนทรงหลวมเลยแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มียีนติดไปนะคะลูกค้านี่ สวยมากฮะ
ผมก็กลับด้าน
เอาเหรอมันเป็นแบบอย่างนี้เหรอ จริงเหรอ
จริงเนี่ย ผมก็กลับแล้วเมื่อกี้
พี่ว่า เดี๋ยว
<laughs> มันเป็นแฟชั่นแหละเออน้องแนน
พี่ว่า เออพี่ว่ามันผิดแล้วแหละเขาเย็บผิดแล้วแหละ
เขาอาจจะทำมาเป็นแฟชั่นนะเปล่า
เออโรงงานเย็บผิดแล้วแหละ เนี่ยลูกค้าอ่ะ นี่โอ้อันนี้เป็นลายมีลายด้วยสีพื้นลวดลาย ใครที่แบบ
นี่ ขาม้ามีขาม้าติดไปด้วยลูกค้า
หางานไปขายแบบตลาดนงตลาดนัดนะคะขายง่ายขายไวเน้นแบบกางเกงสบายๆ free size ไม่ต้องเลือกไซส์เยอะก็เอารุ่นนี้ไปได้เลยลูกค้า feel จะออกคล้ายๆ สี่แปด ดี ลูกค้าขานะ feel จะออกคล้ายๆ สี่แปด ดี แต่ว่ารุ่นนี้ราคาถูกนะคะตัว สี่แปดดี
อืม
ตอนนี้ของหมดนะคะ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมวะ <laughs> หมดใช่ไหมวะ
หมดใช่ไหมแนว
เออมันมีป้ายเบลเข้ามาไงเออต้องไปรู้รหัสอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ของเข้าเยอะมากๆนะคะลูกค้าถ้าแบบว่าจำผิดจำถูกยังไงก็
เออใช่ลูกค้า
กราบขออภัยด้วยนะคะ
กราบขออภัย <laughs>
จำไม่หมดจริงๆตอนนี้นะคะงานแบบเข้าแบบรัวๆเลยลูกค้าแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวกลางเดือนนี้นะคะก็มีป้ายลิงเข้ามาอีกลูกค้า มีป้ายลิงเข้ามาอีกใครรองานป้ายลิงอยู่บ้าง รอกันเลยรอกันเลยนะคะแจ้งเดี๋ยวแจ้งให้ทราบล่วงหน้าเหมือนเดิมว่าจะมีเข้ามาช่วงไหนเปิดจองตอนไหนเนาะ อู้สวยจัง สีขาวเอวสูง ง่ายสวยอ่ะนี่ สีขาวเอวสูงขาวแบบขาวโอโม่ขาวตะโกนเลย
นี่ลูกค้า ลูกค้าจ๋าบางตัวเขาก็แบบมีซับในนะมีซับในนะลูกค้าจ๋าบางตัวก็แบบมีซับในเยอะนะ ตัวที่แบบบางๆลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะว่าแบบมันจะบางเห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเขามีแบบซับในเลย
อ่ะฉันเจอแบรนด์แล้วของ
เนี่ยโอ้มีซับในอยู่ข้างใน
เอช แอนด์ เอ็มนี
ค่ะแบรนด์เอช แอนด์เอ็ม
่
ค่ะอุ๊ย ตัวนี้เหมือนตัวที่ฉันใส่เลยอะสวยจัง
เอช แอนด์เอ็ม นะคะ
อืม
เนี่ยลูกค้าเป็นแบบ ที่มือหนึ่งเขาขายกันตัวแล้วแบบร้อยร้อยยี่อ่ะลูกค้าเนี่ยเป็น
อืม
feel ประมาณนั้นเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าสามารถเอาไปรีดยิงป้ายแล้วก็ขายเทียบราคามือหนึ่งได้เลยนะงานสวยค่ะประมาณสามร้อยห้าสิบตัว
ใช่ลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึงนะ
ใครชอบก็จัดได้เลยแล้วก็รุ่นนี้นะคะมียี่สิบกระสอบใครอยากเหมา
ขออนุญาตโกยนิดนึงนะ
นะคะก็เหมาได้เลยค่ะอู้สวยสวยสวย
โอ้
ผ้าแบบผ้าเด้งผ้าเด้ง
ย น้องแนนดูตัวนี้สิระยิบระยับมากวิงวิงมากนี่
ผ้าทิ้ง งานแบบ
ค่ะดูสิ
กากเพชรงานกากเพชร
เออดูลูกค้าเห็นไหมเออกากเพชรเลยระยิบระยับเวอร์
นี่อันนี้ก็ระยิบระยับหน่อย
อ่ะอันนี้ก็ระยิบระยับเหมือนกันนะคะเออเป็นกางเกงออกงาน เนาะใครชอบจัดได้เลยนะรุ่นนี้คะเนื้อผ้าลูกค้า free size ไซส์ดีค่ะนะคะ
แล้วก็เป็นทรงเสือเลย
เนี่ยเห็นไหมดูสิ
ทรงผู้ดีผู้รากมากดี
อ่าทรงแบบเวอร์ซาเช่ทรงผู้รักมากดีหนึ่งอ่านี่สวยมากพี่มุกดู
อ่าฮะ โอ้โหน้องแนนสวยมาก น้องแนนในนี้แบบว่าใน TikTok นี่ขายแบบร้อยแปดสองร้อยเลยนะ
สวยมาก ใช
ลูกค้าเอาไป
่
up ทำราคาได้เลยนะช่วงใน TikTok เขากำลังแบบขายดีกำลังบูมเลยลูกค้า
ใช่แล้วอ่ะมา first คู่กันเลย
ลูกค้าเอาไปแบบ ไปทำแบบเออ repack รีดไอน้ำนะลูกค้า
นี่เห็นไหมอุ้ยละมุนไหมดูแบบเธอเอาลงนั่นแหละดีถูกแล้ว
สวยลูกค้าเห็นไหมเนี่ย
เออมันเป็นแบบชั้นนี
ถ้าลูกค้าเอายิ่งมารีดไอน้ำนะจะยิ่งแบบ
่
จะยิ่งสวยมากลูกค้าแล้วลูกค้าแบบไปขึ้นราวขึ้นหุ่นขึ้นไม้แขวนหรือว่าจะแพ็คเป็นของตัวเองยิงป้ายยิงแท็กอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจ๋าเอาไป up ทำราคาได้เลยนะ
เดี๋ยวแจ้งราคากันอีกรอบดีกว่าพี่มุกอ่ะแจ้งเลย
อืม ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะเป็นป้าย The Best นะจ๊ะลูกค้าจ๋า TB-L สี่สิบสองนะจ๊ะลูกค้ากางเกงผ้าทรงหลวมเนาะเก้าสิบกิโลค่ะลูกค้าจ๋าเก้าสิบกิโลราคาเพียง
อ้าวแอลสี่สองเหรอ
ห้าพันเก้าร้อย บาทจ้ะลูกค้า ห้า พันเก้าร้อยบาทเนาะกระสอบรีวิวยังว่างนะลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะลูกค้าคนไหนสนใจนะ ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยหรือว่าจะรับกระสอบรีวิวก็ F มาหน้าไลน์ได้เลยนะลูกค้าขาแค่กระสอบละแค่ห้าพันเก้าร้อยบาทเองลูกค้าถูกมาก
ใช่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าโอ้ลูกค้าจำนวนตัวเขาก็ได้เยอะ
นะคะ ราคานี้ เป็น feel สไตล์คูลอตแต่ว่าคูลอตของเราอ่ะถ้าเป็นงานของเอ่อป้าย ซี เอ็น เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง หกพันเก้าร้อย
อืม
ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพันเก้าร้อย ไปจนถึงหลักหมื่นเลยค่ะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นเนาะ ถ้าใครไม่เน้นแบรนด์เน้นงานแฟชั่นนะคะก็เอารุ่นนี้ไปได้เลยค่ะลูกค้ามีแบบแฟชั่นแต่ว่าเขาจะไม่ได้ติดแบรนด์อะไรมากมายเนาะแบรนด์เมื่อกี้ก็มี
นะคะ
มีของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะติดไปลูกค้าเฮ้ยมันเหมือนกางเกงฉันเลยอะ ที่ฉันใส่มาทำงานวันเสาร์ที่แล้วอะ วันเสาร์ก่อนหน้านั้นนี้ เป็นสไตล์นี้ใครที่แบบ ขายตลาดนัดอะลูกค้านะคะ อู้อันนี้หนักมาก
ว้าย
อันนี้หนักมาก ประมาณสามร้อยตัวนะคะลูกค้าใครที่ชอบก็จัดได้เลยนะมันเป็นสีดำแต่ว่าเห็นไหมเห็น detail เขาไหมเห็นกระดงกระดุมเขาไหมเนี่ยสีดำแต่ว่ากระดุมเขาสวย อ่ะของเฟิร์สเป็นอะไร
เนี่ยลูกค้าสวยมากเออเหลือ
อ่ะเหลืองอัดพี ชแล้วก็ต่อด้วย
เอช แอนด์ เอ็มครับ
ค่ะแบรนด์
เอช แอนด์ เอ
เอช แอนด์ เอ็มค่ะเอากระดิ่ง
อ็ม อู้เป็นเอช
กระดิ่งค่ะ
แอนด์ เอ็ม ลายแบบ ลายแบบชิโนริสวยมาก
อืม
เนี่ยลูกค้าสวยจริง้ใส่กับเสื้อ
สวยนะน้องแนนโอ
crop ได้เลยเป็นแบบเป็นเสื้อ
ใช่
crop เนาะใส่แต่งตัวแบบสไตล์มินิมอลคาเฟ่ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะรุ่นนี้เนาะอุ๊ยเห็นอะไรแวบๆนี่มีรุ่นนี้ด้วยนะคะนี่
อุ้ย สวยจัง
นี่เห็นไหมเห็นไหมงาน street นะคะ ใครชอบก็จัดได้เลยนะรุ่นนี้วันนี้มาเปิดรีวิวให้แล้วนะคะสำหรับงานกางเกงทรงหลวมป้าย The Best ค่ะลูกค้านะคะ อ่ะเฟิร์สโชว์เลยเห็นไหมลายเขาก็จะมีแบบ detail ทั้งลายผ้า เอวนะคะลูกค้าทุกอย่างก็คือ free size ลูกค้าสามารถใส่ได้ขายได้แล้วก็ขายง่ายๆเลยตัวนี้ต้นทุนเท่าไหร่แบมตัวนี้ ที่พี่บอกหนูไปหน้าไลฟ์สด สิบเก้าบาทเออ ประมาณสิบเก้าบาทนะคะประมาณสิบเก้าบาทเนี่ยอย่างอัดพีชเนี่ยอ่ะเฟิร์สโชว์อย่างอัดพีชเนี่ยลูกค้า ตัวละร้อยได้นะคะเพราะว่ามือหนึ่งค่อนข้างสูงเลยอ่ะเดี๋ยวขอแบบเซ็ตอัดพีชให้หน่อย
ใช่จ้ะ อืม
จับเซ็ตอัดพีชให้หน่อย ใช่เนี่ยแบบนี้อัดพีชมาเลยนะคะ
เออ
นี่สวยสวยสวยจริง อันนี้ไม่อวยนะ คือสวยจริงๆ แล้วก็หายากนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมี งานญี่ปุ่นก็คือจะติดเป็นคูลอตเลย แล้วก็คูลอตเขาก็ เออเน้นแบรนด์แต่ว่าเออของหายาก แล้วก็ของ ราคาสูงสำหรับใครที่ไปไม่ถึงรุ่นนั้นเนาะก็เอารุ่นนี้แหละไปทดแทนได้เลยมา เดี๋ยวขออนุญาตโชว์เป็นงานพีชเลยนะคะ อัดพีชนะ อัดพีชสวยๆนี่ อัดพีชสีเหลืองพี่มุกอยู่ไหนนู่นนู่นนู่นสีเหลืองนั่นนะ
นู่นแบมสีเหลืองสีฟ้านั่นเออ
เอ อมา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 
เออ มาช่วยลูกค้าดูหน่อยงานอัดที
อันนี้งานอัดพีชเนี่ยไปทำราคาได้นี่เห็นไหมงานพีชสวยๆเลยลูกค้า
เออ
โชว์แบบนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนี่ยอัดพีชนะสวยๆเลยนี่ งานสวยแล้วก็เป็นงานแบบ free size ที่สามารถใส่ได้ตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ แม่บ้านได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะนี่งานสวยมากๆเลยลูกค้า เอาไปใส่ถ่ายรูปยิงป้ายห้อยได้เลยนี่ สวยมากๆนะคะ ใครชอบจัดได้เลยนะ กระสอบรีวิวส่งฟรีนะคะ ลูกค้าจ่าย ห้าพันเก้าร้อย น้องส่งของให้ถึงหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มเติมแล้ว แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งเป็นงานกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าขาเสียค่าส่งปกตินะภาคกลางปริมณฑลนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อกระสอบ ภาคอีสานภาคเหนือกระสอบละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ภาคใต้กระสอบละ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าแล้วแต่ขนส่งด้วยนะคะ บางขนส่งก็ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะกระสอบรีวิวว่างนะคะ ใครสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้า หรือว่าทักแชทมาหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ ตัวนี้งานรหัส แอล สี่สิบสอง เนาะ ใช่ไหม แอลสี่สิบสองกางเกงทรงหลวมนะคะ
ใช่จ้ะเอาสี่สอง
งานเป็นประมาณนี้ออกแฟชั่นวัยรุ่นไม่แก่ใส่ได้ขายได้แน่นอนรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ราคาสุดคุ้ม ห้าพันเก้าร้อย บาทต้นทุนตกตัวละแค่ สิบเก้า บาทเท่านั้นฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเปิดงานอะไรต่อรอติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ